อันจเห็ดจังป่านะฮะเห็ด่งกเนื้อขาวกางืนกับเนื้อาวเนาะอ้านนใครกินข้าวได้แน่นไห้นั่้าที่เห็นน่ะเออนมขอขนียยานขนมขนมอยากกิ้นึกินก่าบ้บอให้กินซือมาให้อกินอเป็นเจ้าของา่ะดดีิทีอะไรเบิ่งี่จังคนน่ สกู๊สกู๊สกบอกสบอ๊ตปาางานดองบัตรกลางดองไปเบิรก็แมีบัตรเซอร์จัดหีใหญ่อะไรกากินข้าวแบบถามกลางสายฝนดอกย่ำหน้ากันย่าแข่งพ้นมากินข้าวกันยแข่งพ้นมินดอกสุภ่าพดี่นดองไปเบิรนปะเิมน้ำพี่น้อง บรรยากาศไายฝนดองคนสวยมาหนย่งงานดองเหมือนกันนะยังยังขึ้นน้าแพ่มาเซ็เดอยู่ แลวนี่กม็มีผู้สาวงามเด้องานดอบนกบรรกะลางพี่น้องกินข่าวไามกลางบรรยากาศถ่าพ,พ้นคนองพี่น้องตื่อ,อมือนนี่ยิงยางานอลังการพี่น้องงานร้องอยู่บบรรกะลางเด้อคนตกแห้งแห้พี่น้อง แต่ว่าแขกเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ย่านพี่น้องแต่แล้วยังมาย่านกินนี่มาดิย่านอันนี้เมนเจ้าบา่ากัเจ้าสาวเนะพี่น้องทางนี้มันรียูรีกินพี่น้อง ผกินมดมานีิกินยังบ้งแบบ้าเออเาใจเลยเนมาเลยห้านาไทยาน้ำมนกบ้นง้สร้างงาะ เป็นเจไดพี่น้องเสื้อบอเสื้อบอห่วงานนีคนตกแห้งๆนั่งดังถือก็ถือ,อใจกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด,ขอขอดติดตามกดซับซักหน่อยพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้ามสำหรับคลิปนี้บอปหนอกลาเมื่อก่อนพเสิรออ์ตทำแล้วไม่ทาย